สวัสดีค่ะ พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย แฟนคลับของสาวแจ๊กกี้ผีบ่อยากแฟนเพจแล้วช่องแจ๊กกี้ใจเกินร้อย YouTube แจ๊กกี้ผีบ่อยาก channel นะคะ ถึงงานแล้วพี่น้องมื้อนี้เฮาทำการแสดงอยู่วัดสว่างหัวนาคำนะคะแจ๊กกี้ก็ไปทำบุญมาแล้ว ชมฟรีนะครับพี่น้องมื้อนี้ชมฟรีประชาสัมพันธ์เนี่ยพี่น้องบ่ได้เล่นอยู่ในวัดนะคะเล่นอยู่นอกวัด มาตามกำแพงเรื่อยๆเลยจะพอนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศหน้าเวที เพราะว่า ตอนนี้สาดเสิร์ชเต็มหน้าเวทีแล้ว เขาจะเอาผ้ายางมาปูไว้ถ่ากันนี่ มากินข้าวค่ะ กินแล้วแล้ว
เปลี่ยนกระเป๋าจากไว้พวกมึงเก่งไง
กำลังสิเดินทาง โอ้ กำลังสิย่างไปหลังเวทีค่ะ
ไปค่ะ
ลองกินอันนี้เบิ่งว่าสูนี่ นี่ค่ะบรรยากาศงาน ชมฟรีสอดแจ้ง งานฟรี เขาเจ้าจ้างหมอลำฟรีทุกปีพวกนี้ใส่กรอกป้าดหอยคนต้นเอ็นเตียนแนวอยากแนวกินหลายพี่น้องงานไง คนหลายแท้ละมือแรงขอแต่ว่าอย่าฝนตกก็แล้วกันปลอดฟ้าปลอดฝนเด้อปูเด้อว่าไม่ฝนดอกพี่น้องฟ้าแจ้งจางปาง ท้องฟ้าสวยงามอร่ามตา นี่พี่น้องกัน มาปูสาดหาแล้ว พวกเรา นี่คือบรรยากาศงานนะคะ ป่าโป่งกับนี่ทางปุ่น
แล้วแต่ค่ะ
คางสะพี่น้อง หลังเวทีเป็นคางสะ เลิศเลิศอีหยัง
ชาไข่มุก
ได้ไปย่างแล้วบ้าง ไปเมื่อแรงเจอกันนะคะขอ
เสือมันก็ตัวใหญ่แท้หอย
มันเป็นเสือแบบว่า
มันเป็นเสือกุฏิ
คือเสือพี่แอนบอเสือพี่แอนจะมีได้ไล่นี้แต่เป็นสีขาว
บ่ เสือตัวบักใหญ่ นี่พี่น้อง พี่น้องก็ว่าปูสาทาแล้ว แฟนคลับ แฟนเพลง พี่น้องย่างตลาดพี่น้องไกลๆเพิ่นมาปูสาทาแล้วสิพาไปเบิ่ง เวทีของเฮากะ กำลังสิเสร็จนะครับ พี่น้องคือเมื่อคืนนี่ฝนมันตกค่ำเฮาเพิ่นก็เลยได้เป่าไฟเป่าเครื่องเสียงนะคะโอ้อยากให้หมู่เจ้ามาเบิ่งเครื่องเสียงใหม่ใจเกินร้อย ดังดีเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ยดังดีอีหลี โปวดโพ
จักดังบ่ดังค่ะหนูเต้นหน้าลำโพงหนูโคกออกมาทางใจ
เออ ดังอีหลี พี่น้องมื้อนี้นี่ หลังเวทีมีรถห้องน้ำไว้บริการ ห้องน้ำเขียว ปูนเห็นว่าผุ่นสีเขียวๆอยู่กลางป่าผุ่นเข้าเราบอลุงเพชรไปเข้ามาไป
เขาคนแรกจำได้เขาคนแรก
เป็นยังไง เป็นคนแรกที่เข้าไปเลยเหรอ
ให้ตอบแบบโกหกหรือแบบความจริง
เอาความจริงนั่นละอาบดีเป็นตาหนายห้องแอร์ติดแอร์
เออ โอ้ยอย่ามาเอะเถอะ
<laughs> เฮียมันคือหลายแท้
อันเอาอาทิตย์พี่น้องอ่ะแบบว่าก็ดูคลาสสิกดี
เออ
ร้อนนิดๆดีกว่าไม่มีเข้านะแต่ว่าเข้ามาส่วนตัวเราพอคิดว่าไปทุ่งนาดีกว่าเพราะว่ารู้สึกมันอึดอัดนะ
เออร้อนนี่ เหมือนบ้านผีสิงบ่ เออ มันห้องน้อยบ่
คล้ายๆรถไฟคล้ายๆระวังรถไฟพี่น้อง
ห้องน้ำรถไฟ เออ
รถไฟดีกว่าหน่อยหนึ่งอยู่
เอาติ
เอาไปเบื้องเอา
บ่
ที่ว่าพูด
บ่กล้าเข้ามึงจะปวดฉี่ได้แกเอ้ย
ก็ดีกว่าเพิ่นบ่มีให้พี่น้องกะ
เออ
ผู้ใดมัก แบบคลาสสิกกับไปเอาแต่ว่าอย่าเบ่งแห้งเด้อขออนุญาต
เอาไปยัง
จันสเก็ต
มันเป็นชักโครกบ่
อันแหม วันนี้ทางน้ำอยู่ข้างหลังแหมทางในทางนึงบ่ว่าได้อยู่ข้างหลังแหมทางไหนเอาแล้วก็อย่างหนึงก็คือตอนนี้เพิ่นอันมันต่อไฟอยู่
<laughs> ที่ <laughs> เออ
กันเศร้า
คิดแต่ว่าสิมีไฟอยู่บ่
มุม คิดว่าจะมีอยู่
<laughs>
นั่น
เออ
ไปเบิ่งเอาพี่น้อง
เดี๋ยวเขาได้อยู่พะนะอีนี่ว่า
ก็เขาได้อยู่ก็ยังว่าเขาได้อยู่
อีนี่ว่า รีวิวห้องน้ำมีห้องน้ำด้วยนะคะแต่ว่าเก่าแห้งร้อน นั่นห้องน้ำสีเขียวๆเป็นจังไหนเออมารีวิวให้ฟังแหน่ที่ลุงเพชรมารีวิวอยู่บางนึงนี่เป็นจังไหนเกาะเป็นจังไหน
ไปทางไหนลูกไปทางไหน ไหนไหนหัวเธอกับห้องน้ำ
ย่างเข้าไปว่าแม่นเตาอบ
ว้าว
ย่างเข้าไปได้ยุ่งสิ
เอาไปหยัง
มันตามค่ะ
มือ ระวังมือกับห้องน้ำอะไรไงก็กัน
คนใหญ่กว่า
<laughs>
นี่เลยเจ๊
อีหลีไอ้วาดย่าง
แต่ว่าก็สิใครก็บ่มีตัว
อันนี้ขึ้นไปรีวิว
บ่ข่อยย้านข่อยร้อน แต่ว่าก็คันสิหาเขาน้ำทงมันก็บ่มีเนาะมีแต่น้ำ
คือจ้างรถอ่ะคือจ้างรถทัวร์ห้างไปจอดไว้นะ
เออ มึงจะ
ขึ้นไปกับว่าเห็นอย่างเลยค่ะเพราะว่ามือ
มึงจะนึกคือบ้านผีสิงนี่เว้ย
นอน เป็นการที่ไปขี่แบบสยองขวัญจักหน่อย
อืม
เชิงยาน
แต่ว่าก็ใครก็บ่มีเนาะ
แม่นแม่ใครกลัว
ฮะ
ถ้าอยากได้รู้แล้วก็ย่างไปวัดแล้วงามค่ะ
แม่นอยู่แล้ว
โอ้อันอยู่วัดเลือดนี่ดิ
เออจะมาเพิ่นบ่ให้เฮาไปลำหั่นแล้ว แม่นเพิ่นสะอาดสะอ้านกันเนาะ
ห้องน้ำแม่
พี่น้องนี่คือบรรยากาศรอบหลังเวทีนะคะ บรรยากาศ รอบหลังเวทีฮะ
เธอมาบ่ายก่อนฉันที่ว่ามาบ่ายอัน
เออ
พระเวทนะก็ได้ถามเธอนะก็ได้มา
อืม
ไปคุ้นชื่อไหม
ก็เลยได้มาลำ บ้านยามใดหลวงพ่อเพิ่นกันนั่น เอิ้นไปหา อืม ก็บอกเพิ่นแล้วว่าจ้างใจเกินร้อยในเด้อพ่อแล้วก็เลยได้จ้างอีหลี
ว่าจ้างมางานอย่างนี้เป็นงาน
บ่ฮู้จัก จ้างงานบ่งานส่วนตัวเขาเจ้าบ่
มาจ้างมาเบิ่งชื่อกัน บ่
บ่
บ่แม่น
คือบ่เป็นงานซั่นน่ะ
บ่ได้มีบุญใส่ไปหาเราเลยเด้เอว่าวันเกิดเรา
รถครัวอยู่ไสสิพาพี่น้องไปเบิ่งครัวแม่ใหญ่รัด ป๊าดมึง หญิงอุ้ยมาไปอยู่ไกลหมู่ข้างแน่แท้ อีอุ้ยแหม่ได้สิแล่นทันหมู่ <laughs> โอ้ยก็จะไปอยู่เอาวิวบรรยากาศคักโพดดอก โอ้ยมึงก็สิได้แล่นอยู่ทั้งมื้อนี้คือเก่าตัวเนาะ จอบเบิ่งครัวแม่ใหญ่รัดกับบ่าวนอนเพิ่นเฮ็ดหยังกิน
สวัสดีค่ะ ได้หยังกินแม่
ข้าวหมู
ป๊าดผ้าหมูมีดผ้านี่บ่ <laughs> พันว่าได้อยู่ขั้วบรรยากาศดีแท้วะ
บรรยากาศนี่จะเต้นเข้าไปแล้ว
<laughs> มันล่มติ
บ่ เขาเอาขาเคลียร์ลงเขาบ่ได้เอา
แต่ว่าคัน โอ้คันมีลมเคลียร์ลงมาจักหน้อยก็สิเย็นดีเนาะ
แม่น
ลมบ่อยๆขึ้นมาก็สิเลิศดี
ว่าแบบเมื่อวานนี่ก็บ่เอา
บ่เอาแบบมื้อนี้ล่ะบ่ต้องเอาแบบมื้อวาน โอ้ยบรรยากาศดีให้
แบบเมื่อวานนี่เอาไปพุ่นแล้วบ่ต้องนำมาดอก
ชื่นชอบเนาะอย่าตกแต่บ่มีดอกบ่มีฝนบ่มีฝนฟ้าแจ้งปานนี้ แจ้งจางปางสว่างคาตา เพิ่นกำลังผ่าหมูนะครับพี่น้อง ป๊าดมื้อนี้เราได้กินหมูเด้อพี่น้องหมูเด้อหมูเด้อหมูเด้อเนี่ยบ่แม่นไก่เด้อหมูเต็มหม้ออาญายุ่น พระหมูนะคะ
พุ่นน่ะผู้บ่าวผู้ใดผู้ตีเบ็ดอยู่
ใช่โอ้ย บ่กล้าไปถ่ายเขาดอกเขาบ่ใส่เสื้อมันโป๊ ห้าขึ้นเป็นเขาจะคุ้มเซิงข่อยใส่ริมสายจังได๋
เขาได้อยู่เด้ไปเบิ่งในถังไปหยังเขาได้อยู่เด้
บ่
นั่นในถังน่ะ
มีฮอดปลาพี่น้อง ปลาลูกชายแม่รัดเลาอั่น ซีดเบ็ด พุ่น แล้วตกปลา เอาปื๊ด ปลาคอใหญ่อะ ปาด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  มันซื้อมาแต่ตลาดติ <laughs> มันหมันเด้อพ่อ จ้า ต้มปลาคอเนาะ
แม่สิถามว่าติ
แม่จะทากินนะพ่อเด้อ ปลาคอพ่อเด้อ เอาปลาคอกั้งนั่นละ เอาพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะบ๊ายบาย